ตอนนี้ก็ เวลา 5 โมงนะครับ บรรยากาศกำลังได้พอดีครับ แดดไม่ร้อนแรงไม่ร้อนมาก คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกระโจมนะครับเนี่ยครับกระโจมที่ผม มาเช่านอนคืนนี้นะครับ ต้องรอดูบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะ เรากำลังสั่งอาหารมาดูอยู่นะว่าอาหารจะถูกใจคนดูหรือเปล่า โอ้โหครับ อาหารเรามาแล้วนะครับ โอ้โหน่ากินนะครับ เนี่ย ใช้ได้อยู่นะ นี่ครับก็มีอันนี้ด้วย รสชาติเป็นยังไง ยังไม่รู้นะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะยกอันนี้ให้ดู แต่ว่าผมตั้งอยู่ผมโกหกนะ นี่นะ มาซดกันเลยครับ รู้สึกดี หวานๆนะครับ ไม่ใช่เหล้าปั่นหรอก มาครับเพื่อนๆ นี่ครับ ยำปูม้านะครับยำปูม้า สดมาก สด อร่อยด้วย สดมากครับ ยอด อร่อยไหมครับ ต้มยำอร่อยมากนะครับนี่ แล้วก็หอยแครงลวก ไหน ขอโชว์ กินโชว์สักคำ ตักต้มยำโชว์สักคำ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูรีวิวจากท่านผู้รับประทาน เอา ได้แรงออก อะไร ตอนนี้ก็ได้บรรยากาศ ตอนเย็นแล้วนะครับ โอ้โห คนมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมพาเดินดูชายหาดทะเลตอนเย็นแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โห ลมค่อนข้างแรงนะครับที่ผมมา แรงพอสมควร เป็นยังไงบ้างครับ คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอีก ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะมีการเล่นไฟโชว์นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูนะครับ ว่า เขาจะเล่นไฟได้ สวยขนาดไหน แล้วก็มีทีเด็ดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากแบบ พักผ่อนริมชายหาด ก็มาที่นี่ได้นะครับที่ผมมาที่บอกไว้ที่ต้นคลิปไปแล้วนะครับ ว่าคือที่ไหน บรรยากาศค่อนข้างดีครับ แล้วก็ ถือว่าคนไม่ค่อยพลุกพล่านมากครับ แล้วก็สงบด้วย ไม่ค่อยวุ่นวายครับพูดง่ายๆ ได้ยินเสียงลมเสียงคลื่นตลอด โอเคเลยครับ ตอนนี้เขาก็เล่นไฟโชว์แล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดู กันนะครับว่า เล่นไฟโชว์ที่นี่จะเป็นยังไง ไปดูกัน ไงบ้างครับเพื่อนๆโอ้โห